สื่อทุกคนรวมถึงได้มาที่เซ็นทรัลเอมบาซีดีใจมากวันนี้
พูดดังนิดนึงค่ะ เออ
ครับ
โบก็ดีใจมากๆครับ เพราะว่าเราเดินห้างนี้มาบ่อยมาก แล้วก็ส่วนตัวเป็นคนชอบเทศกาลคริสต์มาสอยู่แล้วด้วย แล้ววันนี้ได้แบบมาเปิดต้นคริสต์มาสแล้วก็เป็นดีไซเนอร์เอ่อเป็น artist เขาดีไซน์ออกมา ก็รู้สึกว่าแบบโหเจ๋งอ่ะ
วันนี้ได้ร่วมอยู่บนโชว์ด้วยเป็นยังไงบ้างความรู้สึกของเรา
รู้สึกว่าเออเจ๋งอ่ะ เพราะว่าโบกี้เขาร้องเพลงเพอมากเพิ่งมาได้ยินกับหูตัวเองเนาะแล้วแบบโอ้โหแบบร้องเพราะจริง
อ่า
เมื่อกี้ชมชมเขาไปหนึ่งกลุ่ม
อ่า
ใช่พี่ พี่โบกี้เป็นศิลปินที่ที่ดีที่เก่งมากอยู่แล้ว
ครับ
แล้วก็เพลงร้องเพราะร้องเก่งแล้วก็เพลงดี
ใช่
แล้วที่สำคัญคือได้มางานที่บรรยากาศคริสต์มาสผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันทำให้เรารู้สึกแบบสดชื่นมากๆ เพราะว่าสองปีของโควิดที่ผ่านมาเราแบบไม่ได้ไป
อืม
ไม่ได้รื่นเริง
อีเวนท์ที่เป็นไม่ค่อยได้รื่นเริงกับคริสต์มาสก็วันนี้รู้สึก
ใช่ ใช่
happy เดี๋ยววันคริสต์มาสจะมาเดินเล่นแถวนี้อีกทีหนึ่งครับ
อ่า อ่ะฝากนิดนึงเชิญชวนก็ได้ถ้าใครสนใจอะไรเนี้ยเออมาตรงถ่ายรูปถ่ายรูปกันอะไรเป็นไงยังไง
ครับ ก็ถ้าใครชอบรักการถ่ายรูปหรือหรือรักอะไรที่เป็นคริสต์มาสก็อย่าลืมมาที่ Central Embassy นะครับ มี Art Installation ของศิลปินชื่อดัง
ใช่ เพราะว่าคือคือจริงๆเขาอะไปมาหลายประเทศแล้ว แล้วก็ที่ไทยเนี่ย อันนี้คือที่ที่ใหญ่ที่สุดใน Southeast Asia ที่เขาทำมาก็
ได้ได้ยินมาว่าเป็นที่แรกที่เขาแบบ collab ที่เป็นในเชิงของ
อ่ะ
art ที่มาตั้งในห้างที่แรก
ใช่คือปกติเขาจะเอาไปวางชิ้นเดียว
อ่า
อันนี้คือเขาแบบเอามาเยอะแยะมากแล้วแบบมีทุกชั้นเลย คือถ้าใครแบบชอบศิลปะอย่างโปอย่างพวกเราเนี้ย
อ่า
ครับ
เดินดูได้เลย ถ่ายภาพได้เลย อ่า
เขาเรียกว่าสายศิลปะอย่างอโปเนี่ยถูกใจเลยใช่ไหม
ถูกใจผมชอบมาก ผมก็ถ่ายมาเต็มเลย
เออ
ครับ
สวยจริงสิ
แล้วรูปคู่มีรูปคู่กันบ้างหรือยังวันนี้
มีมีทั้งรูปมีทั้งวิดีโอครับ
ก็
อา
เดี๋ยวรอดูได้ครั่บ
โอเค
อีกสามปีครับ
อ่า
<laughs>
ค่ะเมื่อกี้เจอตัวทุกคนแล้วค่ะ บอกว่าที่นี่ถ้าเขาดาวนี้เจอกันแน่
เออเมื่อกี้ประกาศเลย
แน่ยังไงคะ
คือคืองานที่แล้วเนี่ยแบบว่าฝั่งซ้ายมือผมแบบจุ๊บจ๊บจุ๊บจ๊บมา
ตอนนี้ก็ยังโดนเหมือนเดิม
ฝั่งนี้มาบอกเลยก็
เออ
ก็เขาดาวปี สองพันยี่สิบสอง เจอกับ Be On Cloud ทั้ง Full Set
สองพันยี่สิบสาม
สองพันยี่สิบสอง ไป สองพันยี่สิบสาม
สองพันยี่สิบสองไปรับยี่สิบสาม
ยี่สิบสองอ๋อโอเค
เจอพวกเราได้แบบแบบ
โมเราไปแล้วโมเราไปแล้วโมเราไปแล้ว
เจอพวกเราแบบ Be On Cloud ได้ Full Set แล้วก็มีแบบแขกรับเชิญที่แบบโอ้โหเขาเอามาเพื่อความสนุกสนานโดยเฉพาะ
อ่า
ตอนนี้ detail เปิดเผยได้มากน้อยแค่ไหนคะ
กำลังจะบอกแล้วกำลังจะบอกแล้ว
เออ
เริ่มเลยไหม
ติด ติดตามได้
ได้ไหม
เมื่อไหร่เมื่อไหร่จะหลุดเพราะว่าทุกคนรอลุ้น
สามารถติดตามสามารถติดตามรายละเอียดแบบเต็มๆได้ที่
อินสตาแกรม
โซโซเชียลของ Be On Cloud ครับผม แต่ว่าเราขอ hint เล็กๆว่าไม่ได้เป็นทางการมาก อยากอยากให้ทุกคนแบบเข้ามาชิลๆกับพวกเรา แล้วก็ enjoy ข้ามปีไปพร้อมกับพวกเรา แต่ว่าจะเป็นที่ไหนยังไง อยากให้ติดตามจริงๆ Be On Cloud
หลาย เออหลายคนลุ้นเซอร์ไพรส์ไง
โอ้คืออย่างนี้ต้องบอกว่าไม่ได้เป็นทางการแต่ว่าจะทำให้ทุกอย่างมันสนุกที่สุด
ใช่
มา relax มา enjoy กับเขาดาว
ใช่
สองพันยี่สิบสอง ด้วยกัน
อ่า
ส่วนแขกจะเป็นใครก็นัก spoil ของทีมก็ขอเงียบๆไว้เพียงเท่านี้ยังไงก็ดูในโซเชียลได้โอ้
ไม่ไม่หลุด
<laughs>
คุณมายเมื่อกี้บอกว่าเมื่อกี้เมื่อกี้บอกว่าห้าพัน
แต่งานไม่ใหญ่แน่นะวีใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
พอบอกห้าพันปุ๊บทุกคนบอกว่ามันน้อยไป ยังไงดี
ก็
ปีหน้าปีหน้า สองพันยี่สิบสาม
<laughs> ก็รอดูว่าจะเป็นอะไรยังไง เราเรายังไม่รู้ดิว่า ห้าพัน นั้นมันจะคืออะไรใช่ไหมอ่า
สรุปจัดฮอไหนคะสรุปจัดฮอไหน
ก็รอติดตามครับผม <laughs>
จะหลุดนะ
บอกว่างานเล็กแต่ว่าตัวเองรู้ตัวว่ามันต้องทำโปรเจกต์ใหญ่ๆในนั้นด้วยใช่ไหมคะ มันเป็นสเกลใหญ่ด้วยยังไง
ก็
คือมันไม่ balance กันแล้ว
เออ
บอกว่างานเล็กแต่สเกลมันดูใหญ่
เล็กๆแต่มัน ใหญ่
คือ
เรียกว่าความเรียกความสนุกยิ่งใหญ่ความสนุกยิ่งใหญ่ ความสนุกยิ่งใหญ่
อันนี้จุดประสงค์ของทีมคืออยากให้ทุกคนมีความสุขมากที่สุดอะไรที่แบบพิเศษเราก็ต้องสรรหามาให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆป้าๆน้าๆอาทุกคนอยู่แล้ว
<laughs>
เอ๊ะนอกจากเขาดาวน์แล้วจะมีเปิดตัวอะไรหรือเปล่า
จะมีเปิดตัว line up โปรเจกต์ในปีหน้าด้วยไหมในงานนี้
เสร็จ
โบตอบนะเดี๋ยวพี่มา
กลัวหลุด กลัวหลุดใช่ไหม เออกลัวหลุดใช่ไหม
ก็
เอาคน spoil เยอะๆตอบหน่อยค่ะ
ก็ไม่แน่ใจว่า เขาจะบอกชื่อของหนังหรือยัง
ครับผม
หรือว่าเขาจะบอกชื่อโปรเจกต์ใหม่ๆหรือยังแต่ปีหน้ารับรองว่าแน่นแน่นอน
อ่าใช่
อ่า
เพราะว่าแค่เราจะลาไปทำนู่นนี่นั่นเขาก็แบบว่าหยุดก่อนวิ
หลายคนมองว่าโปรเจกต์ปีหน้ามันมีโปรเจกต์ที่โปรเจกต์ใหญ่แล้วก็โปรเจกต์ที่เซอร์ไพรส์เยอะมาก
<laughs> เยอะมาก
วางแผนยังไงสำหรับการการ วางแผนยังไงกับการจัดการตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
คือคือจริงๆ มันไม่ใช่แค่ทั้ง มาย โป มันมีแบบน้องๆในค่ายอีก
ใช่
Bible Bill หรือใครๆก็ตามที่แบบว่ามีมีโปรเจกต์ที่ทาง Be On Cloud ทำร่วมกับเขาหรือว่าเขาไปทำร่วมร่วมกับคนอื่นเงี้ยแต่ว่าคือขอย้อนกลับมาที่โปรเจกต์หนังคืออ่าทางทีม Be On Cloud อ่ะเขารวบรวมคนที่เก่งในสายนั้นๆ สมมติตากล้องก็เลือกตากล้องที่เก่งในทางที่
เหมาะ
เหมาะเหมาะกับศิลปะของไทยอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่อยาก spoil เยอะ หรือว่าแบบอย่างคนเขียนบทก็จะถนัดในทางนั้นอะไรเงี้ย ซึ่งทุกๆคนที่ ที่ที่ทางทีมเขาเลือกมาเนี่ย ทุกคนเขาเก่งเฉพาะทางอยู่แล้ว เพื่อเราอยากส่งซอฟต์พาวเวอร์เนี้ยส่งศิลปะวัฒนธรรมไทยเนี่ยไปสู่สายตาโลก
เออเราไม่หลุดเลยนะเพราะ <laughs>
พี่ไมค์เงียบเลยนะคะ มีอะไรจะพูดไหมคะเสริมทางอโปนิดนึง
ให้พี่ใหม่พูดหน่อยให้พี่ใหม่พูดหน่อย
เสริมอโปหน่อย
ก็อย่างที่โปบอกจริงๆจุดประสงค์ของเอาผมก่อนผมอยากให้ทุกคนมีความสุขจากงานที่เราทำทีมเหมือนกันและพอมันเป็นหนังเนี่ยเราอยากให้มีความสุขแล้วก็อยากให้ซอฟต์พาวเวอร์หรือความสวยงามของศิลปะวัฒนธรรมไทยเนี่ยส่งออกไปถึงคนดูทั่วโลกมากที่สุดที่เราจะทำได้แต่ว่าไม่ใช่แค่ความสวยงามคือความสนุกด้วย คือคอนเทนต์ตัวบทอ่ะผมรู้มาคร่าวๆประมาณนึงแต่อย่ามาถามผมเยอะนะเดี๋ยวผมหลุด <laughs> ก็ บทมันค่อนข้าง เข้มข้นมาก
อืม
ใช้คำว่าเข้มข้นมาก ก็อยากทำให้ทุกคนมีความสุขจริงๆครับสำหรับหนังแล้วก็โปรเจกต์ของน้องๆเนี่ยคือโชคดีที่ว่าน้องๆเพื่อนๆเราเนี่ยมี มามีความสามารถหลากหลาย
ใช่
ทั้งสิบหกคนใครเหมาะจะทำอะไรก็ไปอยู่ในที่ที่เขามีความสามารถโดดเด่นตรงนั้น ก็ทั้งพี่ปอนทั้งผมทั้งทีมทุกคนเนี่ยก็ ก็ร่วมกันทำงานที่เหมาะ เพื่อเพื่อส่งความสุขให้ทุกคนครับ
อ่า
แสดงว่าอันนี้คือมีโปรเจกต์แยกสำหรับทุกคนเลย
อ่ะ
ก็ต้องรอดูครับว่าใครจะทำอะไร
ใช่
ตอนนี้จากที่แบบพูดเรื่องหนังมาหลายหลายรอบทุกคนรอแล้ว
ครับ
แต่ทุกคนก็ยังเฝ้าว่า เอ๊ะ ตกลงว่าจะได้ฟังเพลงหรือเปล่า จะมีคนนี้อยู่ใน line up หรือเปล่า
ก็ก็ต้องรอดูครับว่าจะเกิดอะไรขึ้น
เอ่อ
เพราะว่าโปรเจกต์ปีหน้าก็ยิ่งใหญ่แล้วก็ยาวเหมือนกันเพราะว่า
คันปากนะคะ
เพราะว่า <laughs> คันคันปาก
แต่ก็ไม่หลุดไง
เพราะว่า เพราะว่าจริงๆต้องบอกว่าอย่างอย่างที่ทุกคนรู้กันว่า World Tour เพิ่งจบไปเฟสแรก แต่จริงๆแล้วมันยังมีเฟสสองเฟสสามคือต่อต่อต่อไปเรื่อยๆ
อ่ะ
คืออยากให้ดูว่าเราจะไปต่อกันที่เมืองไหนแล้วเราจะทำอะไรบ้างอะไรเงี้ยเพราะว่า
ครับ
ก็มันมันมันเป็นความความสัมพันธ์ของ การที่เราไป World Tour ในในฐานะคนไทย
ครับ
แล้วแบบไปเป็นกลุ่มใหญ่ ห้าสิบ คนเงี้ยเราก็เลยอยากส่งหนังออกไปด้วยพร้อมๆกันอะไรเงี้ย
ใช่
ตกลงเพลงมีไหมคะพี่มายตกลงเพลงมีไหมคะพี่มาย
ก็ตอนลองรอดู
เห็นเมื่อกี้เก้าปาก
อ่าผมผมรักดนตรีตั้งแต่เด็ก
<laughs>
ค่ะ
ถ้ามันมีโอกาสก็เรื่องเพลงก็เป็นเรื่องที่รักหนึ่งในเรื่องที่รักที่สุดในชีวิตก็ก็ไม่ได้ปฏิเสธถ้าจะมีครับแต่ว่าตอนนี้โปรเจกต์มันมีไหมเราก็โฟกัสเป็น เรื่องๆไปครับ ก็ต้องบอกทางทีมงานคุณปอนอะไรเงี้ยมากมากบอกแล้วกันครับ แต่ว่าอยากมีครับดนตรีดนตรีเป็นสิ่งที่สวยงามครับ
อ่ะ
ขออีกเรื่องหนึ่งค่ะก่อนหน้านี้ค่ะแบบแฟนๆได้แบบว่าบริจาคของบริจาคเลือดในนามของพวกเราค่ะทั้ง
ขอเข้าเรื่องอะไร
อืม
แฟนๆไทยและแฟนๆต่างประเทศเราแบบมีอะไรอยากจะพูดถึงพวกเขาบ้าง
ก็ผมขอขอบคุณมากๆอีกทีหนึ่งจริงๆก็คอมเมนต์ถ้าถ้าเราเห็นนะเราก็จะคอมเมนต์บอกทั้งใน Twitter หรือในโซเชียลอื่นก็ผมดีใจมากที่ ที่เขาเขาพี่ๆน้องๆเพื่อนๆเขาช่วยแชร์ สิ่งที่เขามีให้คนที่ไม่มี บางคนมีน้อยก็แชร์ในสิ่งที่เขามีน้อยบางคนมีมากก็แชร์มาก ต่อให้มากน้อยมันคุณค่ามันอยู่ที่ว่า เราได้แบ่งให้เขามากเราได้แบ่งให้เขาแล้วเขาได้ได้รับสิ่งตรงนั้นหรือเปล่าบางคนเขาขาดจริงๆบางคนเขาอาจจะต้องการเลือดจริงๆต้องการสิ่งของแม้มันเป็นสิ่งเล็กอะไรอย่างเงี้ยครับผมว่า โลกมันสวยงามได้ถ้าเราแบบแบ่งนิดแบ่งหน่อยซึ่งกันและกันครับต้องขอบคุณมากๆจากหัวใจตรงนี้มากๆนะครับที่
แบ่งปัน ครับ
ในอืมในบางกิจกรรมแฟนๆเขาได้แบบแจ้งเราไหมว่าเออเดี๋ยวมันจะมีกิจกรรมนี้มาเพื่อจะทำสิ่งนี้อะไรอย่างเงี้ย
โอกาส เอ่อของผมอาจอาจจะไม่ได้ไม่ได้แจ้งแต่ว่าเขาทำกันแล้วเขาก็จะถ่ายภาพแล้วก็ลงแฮชแท็กเราแฮชแท็กโปแฮชแท็กน้องๆคนอื่นด้วยบางบางบางคนนะครับแล้วก็เห็นใน
อืม แต่
Twitter บ้าง
ซึ่งพวกเราพวกเราก็รับรู้อยู่แล้วใช่ไหม
เห็นตลอดแต่ว่าไม่แน่ใจว่าทั้งหมดไหมแต่เห็นตลอด ล่าสุดเห็นไปบริจาคเลือดที่สภากาชาดผมก็ดีใจมากเกือบไปวันเดียวกันกับผมแล้ว
อ่าใช่ใช่ อ่า
เกือบฟลุกเจอกันแล้ว
ออกงานกี่ทีแฮชแท็กก็ยังคงครองแบบว่าทะลุสองล้านตลอดค่ะ
แฮชแท็กยังยังยังพุ่งตลอดเวลาเวลาออก
ครั้งนี้เอาเท่าไหร่ดีคะยังทะยานตลอด
ก็จริงๆแล้ว คือถ้าเกิดว่าไม่มีพลังของแฟนๆก็คงไม่มีพวกเราทุกวันนี้คือจริงๆก็แบบต้องแบบขอบคุณมากๆเลยครับแบบทุกๆทุกๆสิ่งที่ทำให้พวกเราอย่างเงี้ยคือจริงๆพวกเราแบบรับรู้แล้วก็เห็นอยู่ตลอดแล้วก็พวกเราก็พยายาม
อืม
พยายาม มอบพวกเราทุกครั้งที่ทำงานเราพยายามเต็มที่อ่ะเพื่อส่งความสุขผ่านกลับไปให้ทุกคนเพื่อเพื่อเพื่อเป็นการขอบคุณกับทุกๆคนครับขอบคุณมากๆในแบบทุกทุกๆคนทุกๆชาติเลยครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
อยากให้หลุดอยากให้หลุดอะไรอีกไหม
โอเคเรียบ
อ่ะพี่มายอยากพูดอะไรไหมคะ
ก็เราไม่หลุดไงอ่ะ
อยากบอกอะไรหน่อย
อ่ะให้ให้สามสิบวิอยากพูดอะไรไหม <laughs> เห็นคันปากอยากหลุด
เออให้ฝากให้ฝาก
อ่าให้อ่าให้โปรให้โปร
<laughs> โอเค
ก็
มันยังไงให้โปร spoil ได้ไหม
นี่เขาดาวมีไม่เกิน ห้าพัน ห้าพัน คน ยังไงใครแบบยังไม่มี
อ่า
plan ก็ถ้า Be On Cloud ประกาศปุ๊บก็รีบจับจองตรงนั้นไปเพราะว่าเรา
ใช่
อยากทำให้สุดความสามารถของการสร้างความสุขซึ่งกันและกัน ครับ
ต้องมีธีมไหมคะ อยากได้ธีม
ก็
เกือบแล้วเกือบไป
ไหมคะ
ทีม
แล้วเกือบไปแล้วอ่าเชิญเชิญ
ทีมทีมทีมเหมือนก็อยู่บ้าน
เออ
คล้ายๆว่าเราคล้ายๆว่าเราเป็นคนกันเองเข้ามาจอยกันแล้วต้องเราต้องบอกว่าคือใครจองก่อนซื้อก่อนก็ได้เข้ามานั่งก่อนแบบว่าไม่ได้มีการสุ่มใดๆทั้งสิ้นก็มา
สบายสบาย
enjoy ด้วยกันข้ามข้ามปีไปด้วยกันว่า เพราะว่าอันนี้คือปีแรกเนาะที่เราจะได้อยู่แล้วก็ได้
เขาดาว
ได้มาเจอกันครับ
กลัวแฟนๆจะมาปูเสื่อปูหมอนนอนรอข้ามมาข้ามคืนไหม
ปูหมอนนอนรอไหม
ผมผมผมไม่ได้พูดนะ
แสดงว่ามีขายบัตรเมื่อกี้พูดว่า
เออมีขายบัตรไหมหรือว่าแบบ first come first serve
แสดงว่ามีขายบัตร
ก็มีขายบัตรแล้วก็ first come first serve แต่ว่าต้องรอดูว่าคืออะไรนะครับ
ทำไมโปเสียงเบา
มีความเป็นออนไลน์ด้วยไหมคะ มีแบบออนไลน์ให้แฟนๆได้ดูไหมเผื่อมันไม่พอ
อันอันนี้ไม่แน่ใจ อันนี้ไม่แน่ใจจริง
อันนี้ไม่แน่ใจแต่ว่า
แต่ว่า ยืดยาวยืดยาวไม่ใช่แค่ชั่วโมงสองชั่วโมงแน่นอน ยืดยาวยืดยาวเขาดาวครับ
ครับ
โอเค
ได้ขอบคุณ
ก็ มาร่วมสร้าง ความทรงจำข้ามคืนของ สองพันยี่สิบสอง กับพวกเราทั้ง สิบหก คนฝากด้วยนะครับ
ครับ แล้วก็ฝากหนังไทยของพวกเราครับชื่อกำลังจะออกมาแล้วว่าคืออะไรแล้วก็ฝากติดตาม KinnPorsche The Series World Tour ในเฟสสองเฟสสามต่อๆไปว่าพวกเราจะบินไปที่ไหนก็รอติดตามครับแล้วก็มีโปรเจกต์อื่นๆอีกมากมายของน้องๆในค่าย Be On Cloud ครับ
ครับผม
โอเค อ่ะ insert ค่ะ
ครับ
สองคน